ก็ยังต้องมีการทำงานอยู่ แล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆที่เราเคยเสนอกันอย่างต่อเนื่องนะคุณก้อง แล้วก็โดยเฉพาะการสร้างรายได้กับเกษตรกร
ครับ
สร้างรายได้กับประชาชนค่ะ วันนี้นะคะกองทุนหมู่บ้านแล้วก็ชุมชนเมืองแห่งชาติค่ะ มีการลงพื้นที่นะคะเพื่อรับฟังความคิดเห็นของชุมชน เขาเตรียมหนุนเทคโนโลยีค่ะคุณผู้ชมค่ะเพื่อที่มีความเหมาะสมนะคะ
ครับ
ลงในแต่ละชุมชนเลย เป็นการเสริมความเข้มแข็งนะคะให้กับเศรษฐกิจฐานรากของประเทศไทยอย่างแท้จริงค่ะ ไปติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานค่ะ
เตาเผาศพมักเป็นแหล่งกำเนิดมลพิษทางอากาศที่สำคัญ ไม่ว่าจะเป็นกลิ่น ฝุ่นละออง ก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ คาร์บอนมอนอกไซด์ ไนโตรเจนไดออกไซด์ ไดออกซิน และฟิวแรน รวมถึงโลหะหนัก หากขาดมาตรฐาน อาจก่อให้เกิดปัญหาเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับเขม่าวควัน และกลิ่นจากการเผาไหม้ ขณะที่การระบาดของโควิดในช่วงที่ผ่านมาทำให้เกิดความถี่สูงในการใช้เตาเผาทำพิธีกรรมทางศาสนา ประสบปัญหาเตาเผาสะสมความร้อนมากเกินไป เสี่ยงระเบิดได้ สำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติ ได้เล็งเห็นความสำคัญ เปิดวงคุยกับชาวบ้านและผู้เกี่ยวข้อง เพื่อเตรียมนำนวัตกรรมอัจฉริยะ ซึ่งสอดรับกับบริบทชุมชน อย่างเตาเผาไร้มลพิษประสิทธิภาพสูงเข้ามาหนุนเสริม ด้านหนึ่ง นี่คือกระบวนการสร้างการมีส่วนร่วม เพื่อให้เทคโนโลยีเดินขนานไปกับบริบทพื้นที่
สภาพปัจจุบันของเตาเตาเมมที่เราเห็นอยู่นี้นะครับ ก็ใช้มาประมาณเกือบ ยี่สิบ ปีแล้ว กับสภาพข้างในผุพัง และก็ในในแต่ละงานจะต้องใช้ทรัพยากรของธรรมชาติคือไม้นะครับ เป็นจำนวนมากก่อน แล้วก็เป็นการทำลายธรรมชาติด้วย ก่อนที่จะมีโครงการนี้ขึ้นมานะครับ จริงๆแล้วเราก็ได้ประชุมหารือกันว่า ถ้าหากว่ามีโอกาสได้เตาประสิทธิภาพสูง ซึ่งจะเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงหรือเป็นไฟฟ้าเราก็ยินดีที่จะดำเนินการ เนื่องจากว่าปัจจุบันเตาเผาของเรานี้ก็เริ่มผุพังนะครับ ไปตามอายุการใช้งาน โครงการโครงการของเราเป็นโครงการที่ทุกคนต้องการและปรารถนาอยากจะให้มีในชุมชนของเรานะครับ เพื่อ โอกาสข้างหน้าบ้านเมืองเจริญขึ้น แล้วก็จะได้มีสถานที่ ฌาปนกิจ ที่ไร้มลพิษ กับชุมชน
รู้สึกว่ามีความยินดีและเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่ง ที่มี เมนอัจฉริยะตรงนี้นะครับ เพื่ออะไรนะครับเพื่อรองรับอนาคตข้างหน้า หนึ่งลดมลพิษสอง มันมีอะไรที่ ดีๆมากที่อนาคตข้างหน้าต้องมีใช้ โดยเฉพาะหัวเมืองใหญ่ๆเขามีกันแล้ว แต่เราก็ยังมีอีกหลายชุมชน ที่จะต้องใช้สถานที่ตรงนี้เป็นแหล่ง ฌาปนกิจหรือฌาปนสถานนะครับถือว่าเป็นสิ่งดีในส่วนตัวผมนะครับ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ ดีมากเลยครับที่มีตรงนี้วันนี้ขอบคุณมากครับ
การจัดซื้ออุปกรณ์พร้อมติดตั้งเตาเผาศพไร้มลพิษประสิทธิภาพสูงที่กำลังจะเกิดขึ้นที่วัดทรงชัยวนารามจังหวัดหนองบัวลำพู รวมถึงพื้นที่ต้นแบบอีก สิบแปด โครงการ เพื่อเปลี่ยนเตาเผาที่มีประสิทธิภาพสูง ควบคุมการปล่อยทิ้งอากาศเสียออกสู่ชุมชน ลดมลพิษทางอากาศให้เป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนด ตลอดจนเป็นต้นแบบนำร่องเปลี่ยนเตาเผาศพไร้มลพิษในสถานที่วัด เขตพื้นที่ชุมชนเมือง พร้อมเพิ่มความปลอดภัยของเตาเผาศพที่มีการเสื่อมสภาพ ลดค่าใช้จ่ายและประหยัดเชื้อเพลิงในการเผาศพ ทันสมัยและมีประสิทธิภาพสูง ที่ศูนย์การศึกษาพิเศษจังหวัดสระแก้ว เป็นอีกหนึ่งพื้นที่เป้าหมายโครงการสนับสนุนระบบผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ Hybrid System จากการคัดกรอง สำรวจ และลงพื้นที่ของกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติ ที่พบว่าหน่วยงานในพื้นที่เขตชุมชนเมืองในโครงการพัฒนาเมืองที่ค้างอยู่ ซึ่งมีพื้นที่ครอบคลุมทั่วประเทศ ประสบปัญหาค่าต้นทุนพลังงานไฟฟ้าสูง
ตรงนี้นะคะเป็นประโยชน์อย่างมากเลยเพราะว่าการการที่เราใช้ อะไรพลังงานแสงอาทิตย์หรือโซลาร์เซลล์ที่เราจะมาติดตั้งของของศูนย์เราเนี่ยค่ะคือเราเสียงบประมาณในค่าสาธารณูปโภคค่าไฟฟ้านะคะสำหรับศูนย์การศึกษาพิเศษเนี่ยเดือนหนึ่งเนี่ยหลายหมื่นบาทมากนะคะเพราะว่า เนื่องจากเราเรามีการที่เรามีการใช้ใช้ตลอดนะคะแล้วก็มีการจัดกิจกรรมอยู่เรื่อยๆมิฉะนั้นค่าใช้จ่ายตรงนี้ค่อนข้างสูงพอเห็นผลเห็นตรงนี้ปุ๊บมันก็ถือว่าเป็นเป็นโอกาสของเราอะที่เราอยากจะแบบที่เราทำยังไงเพื่อเราลดค่าใช้จ่ายตรงนี้แล้วเราสามารถมีเงินที่จะเหลือจากการที่เอาเงินไปจ่ายค่าสาธารณูปโภคหรือค่าไฟฟ้าตรงนี้ค่ะนำมากลับมาพัฒนา จัดกิจกรรมให้กับเด็กๆได้หรือว่าเป็นการพัฒนาแหล่งเรียนรู้หรือว่าจัดหาสื่ออะไรอย่างนี้เพิ่มเติมมันก็จะเพิ่มเหมือนเป็นเป็นตัวที่จะมาทำให้การจัดการศึกษาของเราดีขึ้นหรือว่ามีมีวัสดุอุปกรณ์เพิ่มขึ้นก็จะทำให้คุณภาพของนักเรียนดีขึ้นตามไปด้วยค่ะตรงนี้เราก็มีการประสานงานร่วมกองทุนว่า ถ้าเกิดเราขอจะต้องทำอะไรยังไงบ้างเขาก็จะเป็นคนแนะนำประสานงานเรื่องของพื้นที่ด้วยแล้วก็มามาลงพื้นที่ร่วมกันสำรวจพื้นที่ร่วมกันว่าตรงไหนเหมาะสมแล้วก็ประโยชน์ที่เราจะได้รับส่วนใหญ่เราก็คือ เราได้รับสำหรับเด็กพิการทั้งจังหวัดของจังหวัดสระแก้วก็ถือว่าเป็นความคุ้มค่ามากๆค่ะต้องขอบคุณขอบคุณกองทุนมากๆที่ที่มีโครงการดีๆแบบนี้นะคะแล้วก็ มันสามารถลดค่าใช้จ่ายในการใช้เกี่ยวกับพลังงานได้เยอะมากค่าไฟฟ้าได้เยอะมากแล้วแล้วมันสามารถ นำนำส่วนต่างตรงนี้เงินที่เหลือตรงนี้งบประมาณตรงนี้ไปพัฒนาเด็กๆได้อีกเยอะเลยค่ะแล้วก็ เราจะเห็นคุณภาพชีวิตไม่ว่าจะเป็น ของเด็กๆพิเศษได้เยอะขึ้นมีกิจกรรมที่เราได้สรรหาเขาได้เยอะขึ้นหรือว่าจะเป็นการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ต่างๆคือเด็กสามารถเข้าถึงได้เยอะขึ้นนะคะมันจะเป็นการเพิ่มโอกาสให้เด็กได้ด้วยค่ะ